เรื่องวินัยนี่ปองเลือกหนังสือเรื่องนี้ หนังสือเรื่อง มดแดงตุ๊งแฉ่ง ซึ่งมันเป็นนิทานประเภทหนึ่งของคนไทยโบราณ เราเรียกว่านิทานไม่รู้จบจริงๆแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแต่จะเปลี่ยนจำนวนนับหรือตัวเลข เรื่องมดแดงตุ๋งแฉ่งเนี่ยเป็นเรื่องของคนโบราณก็เป็นเรื่องมดแดงแบกข้าวสารคุณครูสามารถไปหาได้ในอินเทอร์เน็ต เป็นนิทานเขาเรียกนิทานไม่รู้จบ คำของมันก็จะเป็น มีมดแดงตัวหนึ่ง วันที่หนึ่งแบกข้าวสารหนึ่งเมล็ด วันที่สองแบกข้าวสารหนึ่งเมล็ด วันที่สามแบกข้าวสารหนึ่งเมล็ดคุณครูจำสังเกตไหมครับ มันจะเปลี่ยนแค่วันที่แต่จำนวนเมล็ดเนี่ยจะเป็นหนึ่งเมล็ดเท่านั้นเพื่อไม่ให้มีคำถามเวลาเด็กที่บอกว่าถ้ามดแดงตัวหนึ่งแบกข้าวสาร10เมล็ดซึ่งเป็นไปได้ยากในเชิงของความเป็นจริง คนโบราณก็เปลี่ยนแค่วันที่ก็จะเป็นวันที่1แบก1เมล็ดวันที่2แบก1เมล็ดวันที่3แบก1เมล็ดปองก็เลยเอาเรื่องนี้มาเขียนเป็นจริตคำของตุ๊บปองนี่แหละ เพราะเชื่อในเรื่องของนิทานไม่รู้จบ เพราะว่ามันทำให้เด็กเนี่ยเรียนคำย้ำๆซ้ำๆทวนๆการให้เด็กฟังคำซ้ำๆ คำซ้ำๆจังหวะซ้ำๆย้ำๆอย่างเงี้ยวงจรความจำของเด็กๆจะทำงานอย่างดีมากเด็กก็จะจำได้ แล้วก็จะมีคำชุดใหม่ๆต่อไปจากการที่ฟังนิทานเรื่องนี้ สำคัญก็คือว่าภาษาได้สมาธิดี ถ้าเอามาเทียบนะคุณครูลองนึกย้อนไปเวลา ก็หมอสมัยใหม่เนี่ยที่ใครนอนไม่หลับคุณครูเคยได้ยินไหมที่เขาให้นับแกะ แกะกระโดดข้ามรั้วตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม จริงๆแล้วเนี่ยนิทานไทยโบราณนิทานไม่รู้จบ เหมือนกันเลยคอนเซปต์เดียวกันเลย วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ด วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดวันที่สามแบกหนึ่งเมล็ด จังหวะคำอย่างเนี้ยมันเหมือนกล่อมใจเราให้นิ่ง แล้วก็หลับได้ปุ๋ยปุ๋ยสบายสบาย อ่ะมาเราลองมาดูมดแดงตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่งนะคุณครูอ่านตุ้งแฉ่งนะไม่ตรีตุ๋งนะถ้าไม่จัตวาจะไม่ตีตุ้งนะถ้าไม่จัตวาจะเป็นตุ๋งปองเขียนเป็นตุ้งแฉ่งคุณครูต้องออกเสียงให้ตรงนะมดแดงตุ้งแฉ่ง ไหนออกเสียงพร้อมกันตุ้งแฉ่ง อ่ะ เห็นไหมเวลาที่มีนิทานปองก็จะมีเพลงของปองเพลงเก่งมากลูก
แดงตุ๊งแฉ่ง
เก่งมากลองมาดูเพลงมดแดงตุ้งแฉ่ง ลองดูนะอ่านคำไปพร้อมๆกันคำร้องทำนองโดยตุ๊บปองอ่านคำในเนื้อเพลงด้วยกันพร้อม1 2 3มดแดงตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
แดงตุ๊งแฉ่ง แฉ่ง แย้มแก้มแดงเดิน
เดิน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  ต่อเลย
กันเล่น เพลินชวนกันเล่นเพลิดเพลินโดดกลิ้งวิ่งเดินตุ้งแฉะตุ้งแฉะ
เก่งมากอ้าวเรามาร้องเพลงมดแดงตุ๋งแฉ่งคำร้องทำนองโดยตุ๊บปองด้วยการตบมือลงจังหวะนะคุณครู พร้อม <coughs> 1 2 3มดแดงละตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งยิ้มแย้มแก้มแดงเดิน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 ชวนกันละไปเล่นเพลิดเพลินชวนกันละไปเล่นเพลิดเพลินโดดกลิ้งวิ่งเดินตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงละตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งยิ้มแย้มแก้มแดงเดิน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 ชวนกันละไปเล่นเพลิดเพลินชวนกันละไปเล่นเพลิดเพลินโดดกลิ้งวิ่งเดินตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงตุ๋งแฉ่งเรื่องตุ๊บปองภาพพรเนตรอารามมงคลวิชัยพร้อมกัน ครั้งหนึ่งมดแดงเบิกบานมาเจอข้าวสารตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งวันที่สามอ่านเองนะพร้อม1 2 3
วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ด ตุ้งแฉะ ตุ้งแฉะ
ต่อเลยนะ
วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ด
สี่ หนึ่งไม้ ไม่เหนื่อยไม่เหน็ด ตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่ง
ทีนี้เรามาลงจังหวะด้วยกัน เรามีเวลาน้อย <coughs> เรามาลงจังหวะด้วยกันทุกคนยืนขึ้น ขอมดแดงตุ๋งแฉ่ง8จังหวะเหมือนกันคุณครูดูนะ อ้าวมาพร้อมพร้อม8จังหวะเดี๋ยวเรามา8จังหวะใหม่กันนะ ลองดู1 2 3 4 5 6 7 8คุณครูดูนะ8จังหวะเหมือนกันแต่เมื่อกี้เราตบเราใช้มือแต่ตอนนี้เราใช้เท้า8จังหวะคุณครูดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8ไหนขยับไปพร้อมๆกันก่อนไหนทุกคนขยับไหนเราแอบดูด้วยไหนใครขยับ8จังหวะพร้อม1 2 3เก่งมากโรงเรียนบ้านน้อยเก่งมาก โรงเรียนวัด บางกระสอบเหรอเก่งมาก อ้าว <coughs> คุณครูลองนะ ปองสามารถถือหนังสือได้นะคุณครู คุณครูก็ขยับมือไปตามเท้าอย่างนี้นะอย่างนี้นะ3 4อย่างนี้นะ1 2 3 4แต่ตอนนี้พี่ปองจะถือหนังสือด้วยฉะนั้นคุณครูก็ขยับเท้าไปกับปองอย่างนี้ได้เพราะปองไม่ต้องใช้มือนะ พร้อม <coughs> มดแดงตุ๋งแฉ่งเรื่องตุ๊บปองภาพพรเนตรอารามมงคลวิชัย มดแดงตุ้งแฉ่งเรื่องตุ๊บปองภาพพรเนตรอารามมงคลวิชัยพร้อม1 2 3ครั้งหนึ่งมดแดงเบิกบานมาเจอข้าวสารตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งเอาปองสลับเองเอาใหม่วันที่ห้าใหม่นะ1 2 3วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หกแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง อย่างเงี้ยคุณครู แล้วก็จะร้องแล้วก็เล่นแล้วก็ขยับอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งเรื่อง ไหวไหม ยากไหม ฮัลโหลคุณครูยากไหม ไม่ยาก อ้าว มดแดงตุ้งแฉ่ง อันนี้คือเรื่องมดแดงตุ้งแฉ่งคุณครูไปอ่านต่อเองได้ใช่ไหมครับ ฮัลโหลได้ปะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะขอจิบน้ำแป๊บนะ ถ้าอย่างนั้นมดแดงตุ้งแฉ่งคุณครูเห็นไหมครับมดแดงตุ้งแฉ่งคุณครูเห็นไหมครับเป็นเรื่องของการมีวินัยที่มดแดงตัวหนึ่งเนี่ยเขาทำอย่างสม่ำเสมอ ทุกวันเขาจะแบกข้าวสารวันละ1เมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งทุกวันจนสุดท้ายคุณครูดูนะเดี๋ยวบองจะอ่านเรื่องนี้ให้ฟังทั้งเรื่อง คุณครูอยู่ที่บ้านคุณครูอ่านไปด้วยก็ได้จริงๆแล้วไม่ต้องมีหนังสือก็ได้เพราะคำมันซ้ำๆตอนที่เราทดลองกับเด็กเนี่ยแค่วันที่3วันที่4เนี่ยเด็กๆจะเปลี่ยนเป็นวันที่5เด็กๆจะตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งได้จนเกือบสุดท้ายเนี่ยเด็กๆจะพูดคำว่าไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งได้ จนสุดท้ายเลยเด็กสามารถบอกได้ว่าวันที่10แบก1เมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง โอเคนะ ทีนี้เรามาอ่านกันทั้งเรื่องนะคุณครูอยู่บ้านคุณครูสลับ ขยับขาได้นะครับปองจะอ่านหนังสือเรื่องมดแดงตุ๋งแฉ่งให้ฟังทั้งเรื่องพร้อม มดแดงตุ้งแฉ่งเรื่องตุ๊บปองภาพพรเนตรอารามมงคลวิชัยพร้อม ครั้งเดี๋ยวเอาใหม่นะครู คุณครูถ้าไม่ลุกขึ้นขยับเท้าคุณครูตบ ตักลงจังหวะไปด้วยมันจะได้สับจังหวะลงจังหวะแล้วเราไม่หลงจังหวะเวลาอ่านนะครับลอง มดแดงตุ้งแฉ่งเรื่องตุ๊บปองพาดพรเนตรอารามมงคลวิชัยพร้อม ครั้งหนึ่งละมดแดงเบิกบานมาเจอข้าวสารตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หกแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เจ็ดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่แปดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เก้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่10แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่10แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง แบกวันละหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง จบแล้วจ้าตบมือให้มดแดงหน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องของวินัย เป็นการสอนเรื่องวินัยอันนี้ปองขอยกตัวอย่างนะคุณครูเป็นแนวแนะที่เป็นตัวประเมินเนาะเป็นเรื่องของ การมีวินัยเราดูอะไรบ้างเรามองอะไรบ้างอันนี้ปองก็เอามาจากงานวิจัยของปองที่อ้างถึงเมื่อตอนต้นนะครับเมื่อปี 49 เรื่องวินัยเนี่ยจะมีตัวบ่งชี้เยอะมากซึ่งเดี๋ยวทางผู้จัดจะส่งกลับไปให้คุณครูนะครับแล้วคุณครูก็ลองดูว่าคุณครูจะเอาเรื่องอะไร อาจจะเอาด้านไหนตัว บ่งชี้ไหนมาเป็นตัวบ่งชี้ในการประเมินงานที่เราทำด้วยกันหรือครูจะคิดใหม่ก็ได้ อย่างเช่นปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนมีวินัยในตนเองเก็บของเป็นที่เป็นทางรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมอย่างง่ายๆทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง อดทนรอคอยอันนี้ก็อยู่ที่คุณครูประเมินดูเนาะว่าเราจะเอาตัวไหนมาเป็นตัว วัดว่างานที่เราทำหย่อนเมล็ดพันธุ์ คุณธรรม3ด้านด้านวินัยเนี่ย ในใจเด็กเกิดหรือไม่เกิดอย่างไร นะครับ